อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้าทั้งหลาย การสร้างความสงบจากการหลีกหนีสิ่งรบกวนนั้น มันช่างเปราะบางเพียงใด เรื่องของดาบส ผู้บำเพ็ญเพียรในป่าหิมพานต์ถึง สิบหก ปี จนมีฤทธิเดชเหาะเหินได้ จะเป็นอุทาหรณ์ที่ทรงพลังแก่เจ้า ดาบสรูปนั้น สร้างกายวิเวกและจิตตวิเวกอย่างเข้มข้น จิตของเขาสงบดุจขุนเขา จนสามารถเข้าฌานสมาบัติได้ แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเขาเหาะเข้ามาในเมือง เพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้น ที่สายตาของเขาได้เห็นสรีระของพระมเหสี ที่ผ้าทรงเลื่อนหลุดโดยมิได้ตั้งใจ ในพริบตานั้นเอง กิเลสที่เขาเคยคิดว่าได้ข่มมันไว้จนสนิทแล้ว ก็ลุกโชนขึ้นมาอย่างรุนแรง ดุจไฟป่าที่รอวันปะทุ ฌานสมาบัติที่สั่งสมมา สิบหก ปี เสื่อมลงในทันที จิตของเขาตกเป็นทาสของความปรารถนาที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะนั้น เรื่องนี้สอนอะไรแก่เจ้า มันสอนว่า ความสงบที่เกิดจากการหนี แต่ขาดปัญญารู้เท่าทันกิเลสที่ซ่อนอยู่ลึกๆนั้น ไม่ยั่งยืน เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ดูแข็งแรง แต่มีรากตื้น เมื่อเจอลมพายุใหญ่เพียงครั้งเดียว ก็โค่นลงทันที พลังที่เขาสั่งสมมาทั้งหมด หายไป เพราะเขายังมีรากของความอยากในใจ ที่ยังไม่ถูกถอนออกอย่างสิ้นเชิงด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา การฝึกตนที่แท้จริง จึงไม่ได้วัดกันที่การปลีกกายออกไปอยู่ที่ไหน แต่วัดกันที่ความสามารถของจิตใจ ในการเผชิญหน้ากับโลก โดยไม่หวั่นไหว เพราะเมื่อใดที่เจ้ามีปัญญาเป็นเกราะคุ้มกันแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใด ที่นั่นย่อมเป็นที่สงบสำหรับเจ้าเสมอ